ห้างเซ็นทรัลฉลองใหญ่จัดเต็มความสนุกต้อนรับเทศกาลวันเด็กแห่งชาติ CENTRAL CHILDREN'S DAY 2026 เด็กๆ ได้ร่วมสนุกกิจกรรมเติมรอยยิ้ม ปล่อยพลังความสุขจุดประกายความฝัน พัฒนาทักษะสังคมให้ทุกครอบครัวได้ใช้เวลาร่วมกัน จัดเต็มไฮไลท์และสิทธิพิเศษ เนรมิตพื้นที่กลายเป็นโลกของเด็กๆ ที่ห้างเซ็นทรัลชิดลมและห้างเซ็นทรัล 29 สาขาทั่วประเทศ
ก็ตื่นเต้นมาก ๆ นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบเราได้โอกาสดี ๆ จาก Central ชิดลมนะคะ ให้พวกเราได้มาเต้นนะคะ แล้วก็แบบตื่นเต้นมาก ๆ ก็ขอบคุณ Central นะคะ
ค่ะก็เหมือนนิรินก็แบบดีใจมากๆ คือแบบตอนรู้คือกรี๊ดเลย แล้วก็แบบรับทันทีคือแบบขอบคุณเซ็นทรัลมากๆ ที่ให้โอกาสเรามาโชว์ ตื่นเต้นมากหนูไม่คิดว่าจะมีคนกรี๊ดให้เราด้วยซ้ำอะคือหนูตกใจมาก
ตื่นเต้นมาก คือแบบ
ตอนนี้ลินแบบพูดออกมาตอนเต้นอยู่หนูตกใจมากว่าจะมีใครตอบกลับหรือเปล่า
แบบแล้วตอนที่หนูบอกว่าขอเสียงหน่อยค่ะหนูแบบ กินไหมกินไหมแล้วแบบ ไม่ได้คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้ค่ะ แล้วก็แบบตอนแรกเห็นสถานที่ตอน sound check มันก็แบบดูไม่ได้จะคนเยอะแต่แบบตอนนี้คือแบบหนูแบบ <gasps> ตื่นเต้นมาก
เอาให้กันปะ
ให้กันโอเค
โอเค
หนูคิดว่าหนูให้แสนดี10เลยค่ะ100
หนูก็ให้นิริน10ค่ะ แบบเราแบบ train มานานมาก ถ้าเราจะไม่ให้ตัวเอง10คือแบบมันไม่ได้แล้ว
คือหนูคิดว่าถ้าให้หนูให้แสนดีให้หนู10แต่หนูคิดว่าถ้าหนูให้ตัวเองก็ประมาณ9เพราะหนูคิดว่าหนูว่ามันอาจจะมีบางจุดที่เล่นได้เยอะกว่านี้ แต่ว่าก็เดี๋ยวเราติดตามไปเรื่อยๆนะคะ ดูพัฒนาการพวกเรา
ไฮไลท์กิจกรรมที่ My Little World ชั้น 5 เซ็นทรัลชิดลมยกขบวนเติมเต็มเอาใจเด็กๆ ตลอดทั้งวัน ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมพูดคุยกับยูทูบเบอร์ชื่อดัง เจ้าหญิงแห่งวงการเกมของไทย ที่มาส่งไอเดียสร้างสรรค์ไอเดียร่วมกัน เติมพลังให้เด็กๆ สนุกตลอดทั้งวันด้วยกิจกรรมมากมาย พร้อมปล่อยพลังเต็มที่ใน Kids Talent Show เด็กๆ ได้โชว์ skill ความสามารถในทุกรูปแบบ